มีคอร์สวัดใจที่นี่นะ ศูนย์จิตภาวนาชินวงศ์ เพิ่งมีไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะ เว้นมาสัปดาห์หนึ่ง ก็อยากจะมาอยู่ปลีกวิเวก ภาวนากันก็มานะ อากาศก็ ดีช่วงนี้ อาจจะร้อนนิดหน่อยช่วงกลางวัน กลางคืนก็เย็น ตอนเช้าก็17 16 17 องศานะ ที่ว่าจัดเร็วเพราะว่าวันที่ 12 นี้จะ ได้ ไป อินเดียนะ ตรงกับวันมาฆบูชาด้วย 12 กุมภา ไป 10 วัน ไป ระลึกถึง พระพุทธเจ้านะ กราบสังเวชนียสถาน4ตำบล น่าจะไปมาสัก 4-5 รอบแล้วมั้งนี่ แต่ว่าไปอยู่นานๆแต่ว่าไม่ได้ค่อยได้ไป ครบ4สังเวยนะ ก็เป็นปีที่3ที่จัด รอบนี้ก็20กว่ารูปคน ดังนั้นการไปแต่ละทีนี่ก็ เป็นเรื่องที่ เหมือนกับการเดินทางนะ เป็นเรื่องที่เราต้อง วางใจ เข้าใจ ไปแล้วมันเห็นความศรัทธา เห็นความ วิริยะอุตสาหะ ของ ชาวพุทธนะ โดยเฉพาะพุทธมหายานพุทธวัชิรยาน บางทีเขาไปบูชา ไปกล่าวอัฏฐางคประดิษฐ์ เป็น หลายๆครั้งต่อวัน ในช่วงนี้คนไทยก็จะไปเยอะนะ แต่ว่าต่างคนแม้ว่าไปด้วยกันแต่ก็ต่างคนก็ต่างไป ไปเพื่อ ให้มันเกิดความ สังเวคะขึ้นมา อย่างที่เราสวดมนต์ตอนเช้านะ เกิดความตื่นรู้เกิดความตระหนักรู้ขึ้นมา เกิดกลายเป็นความกล้าหาญ ในการ ดำรงชีวิต ในการใช้ชีวิตของเรา เมื่อเช้าไปเปิดดูรูปเก่าๆอยู่อินเดีย 5-6 ปีย้อนหลัง มีภาพที่ประทับใจหลายภาพ โดยเฉพาะภาพของชาวพุทธที่เขา มีความศรัทธา เวลาที่เขามาฟังธรรม ภาพคล้ายๆกันกับที่ฟังธรรมที่วัดวังหินเมื่อ วาน เมื่อวันก่อน ภาพที่คนเป็น 3-4 พันคน มารวมตัวกัน เต็นท์ก็เป็นเต็นท์บางๆผ้าธรรมดา แดดก็ร้อน เขาก็นั่งฟังธรรมกัน คน 3,000 4,000 คน อันนั้นพวกเราเนี่ยมีครบพร้อมทุกอย่าง ความยากลำบากก็ไม่ ค่อยเท่าไหร่ ผัสสะเรื่องของอุตุ อากาศอาหารต่างๆก็ไม่ค่อยรุนแรงมาก วันก่อนนี่เพื่อนพระที่ อินเดียโทรมา ก็จะมาเยี่ยม น่าจะมาช่วง สัปดาห์นี้นะ พูดจะทำโครงการ มอบพระพุทธรูป 10,000 องค์ ให้กับครอบครัวยากจนของ ชาวพุทธ ที่เมืองมุมไบ เป็นชาวพุทธใหม่ พระพุทธรูปสัก5 นิ้ว 7 นิ้วนี่แหละ มาได้รับการสนับสนุนที่วัด พระธรรมกายอยู่น่าจะ 2,000 กว่ารูปนะ 2,000 ก็องค์เนาะพุทธรูป ก็เลยว่าจะมา พูดคุยด้วยนะ ปรึกษา แนวทางการทำงานการเผยแพร่ต่างๆ ดังนั้นในการ ทำงานการผลักดัน ในการ ที่จะช่วยกันเผยแผ่เนี่ย มันเป็นหน้าที่ของเรานะ ในหน้าที่ของพุทธบริษัท นะ ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา เวลาที่เราตื่นขึ้นมาทำงาน หันมาทำงานช่วยกัน มันก็ทำให้ ศาสนาของเรามันอยู่ได้นะ ในการรักษาไว้ซึ่ง ปริยัติปฏิบัติ ปฏิเวทนะ อันนั้นในการที่มีเครื่องระลึกอย่างนี้มัน ทำให้ใจเรามันไม่ห่าง เหิน จากคุณงามความดี อย่างน้อยก็มีที่พึ่งนะ ในคนเขานับถือศรัทธาเขาก็ เคารพจริงๆนะ โดยเฉพาะพุทธรูปองค์เล็กองค์น้อยอย่างเงี้ยนะ ไม่ว่าจะเป็นทองเหลืองเป็นปูนปลาสเตอร์ นะเป็นเรซินอะไรก็ตามเถอะ นั้นมีคุณค่าทางด้านจิตใจมากกว่าทางด้านวัตถุ กราบพระพุทธเจ้าก็ระลึกถึงคุณ นะถึงคุณของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่เห็นแค่พระพุทธรูปนะ สวยไม่สวย นั้นที่จริงนี่การระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า ท่านระลึกถึงคุณ ในสามอย่างก็คือพระ บริสุทธิคุณ นะ พระปัญญาธิคุณ ประการที่สองแล้วก็พระมหากรุณาธิคุณ ประการที่สาม นั้นพระปัญญาธิคุณนี้ ทำให้ คนธรรมดาเนี่ยกลายเป็นพุทธเจ้าขึ้นมาได้ ด้วยความมีพระปัญญาธิคุณในการที่จะ เข้าใจอริยสัจ นะแจ้งชัดในโพชฌงค์ เห็นหลักปฏิจจสมุปบาทที่มันครบถ้วน เห็นกฎธรรมชาติว่างั้นเถอะ อันนี้คือพระปัญญาธิคุณ พอมีพระปัญญาธิคุณอย่างนี้แล้วนี่ผลก็คือเกิดความบริสุทธิ์ขึ้นมา เขาเรียกว่าเป็นพระ บริสุทธิ์ที่คุณ คุณก็คือความบริสุทธิ์ กว่าที่จะสร้างสั่งสมบำเพ็ญบำเพียรบารมีมานี่ ไม่ใช่น้อยนะ พอมีสองสิ่งนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่พวกเราได้รับอานิสงส์ กันมาถึงทุกวันนี้ก็คือพระมหากรุณาธิคุณ ในการที่จะขนรื้อหมู่สัตว์ให้ออกจาก ห่วง ของวัฏทุกข์ ภพสงสารนี้ นั้นคุณทั้งสามอย่างเนี่ยบางทีเรากราบพระอย่างเงี้ยให้ใจเรามันระลึกถึงคุณเหล่านี้ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธนะ ไล่ไป9ข้อจนถึงภควาตินั่นนะ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เป็นผู้ที่ ฝึกบุคคลที่ควรฝึก เป็นผู้จำแนกแจกธรรมเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะ อันนั้นคือพระมหากรุณาธิคุณ และบางทีเราระลึกถึงเหมือนกันเวลาที่เรากราบพระเหมือนกัน กราบหลวงพ่อใหญ่พุทธชินราชอย่างนี้หรือว่าพระที่บ้านเรา ก็ให้เราระลึกถึงคุณอย่างนี้นะ ระลึกถึงคุณทั้ง9ประการนี่แหละ ไม่ใช่แค่ดูว่าสวยหรือไม่สวย เพราะเราระลึกถึงคุณเป็นคุณใหญ่ เป็นเครื่องพยุงประคับประคองใจของเรา ไม่ให้มันหลงจมตกไปสู่ความทุกข์ เราลองสังเกตดูสิบางทีเราทุกข์มาเครียดนะ นอนไม่หลับมีความทุกข์ต่างๆเกิดขึ้น บางคนก็อาศัยการสวดมนต์ จิตใจมันก็อยู่กับกุศล บางคนก็ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้านี่แหละ จิตใจมันก็อยู่กับกุศล มันก็ไม่ตกลงไปสู่ความต่ำตม ของ ข้าศึก ของอริของศัตรู ของข้าศึกเหล่านี้มัน ไม่มาทิ่มแทงใจเรา นั้นคุณของพระพุทธเจ้าทั้ง3ประการนี้โดยย่อแล้วก็ โดยพิสดารก็9ประการ ที่จริงก็มีมากกว่านี้มากนะ แต่ว่าโดยสรุปก็คืออย่างนี้แหละ ให้เราได้ระลึกถึงอย่างนี้เป็นเครื่อง ประคับประคองใจของเรา นั่นก็เรียกว่ามันมีที่อยู่ และนอกจากนั้นคุณของพระธรรมเนี่ยก็ เป็นคำสอนเป็นธรรมชาตินะเป็น ultimate truth ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงค้นพบนะ นั้นไม่ว่าจะเชื้อชาติศาสนาไหนก็ตาม ถ้าเขาได้นำไปปฏิบัติ นะมันก็ เป็นของสาธารณะ นะเป็นของบุคคลนั้นๆนั้นทุกศาสนาก็จะสอนมีแนวหลักการสอน ในการทำความดีนี่แหละ แต่ว่าความดีแล้วก็ต้องดูว่ามันดีระดับไหน นะ ดีถึงระดับคำสอนที่พาให้พ้นออกจากความทุกข์ไหม หรือพาให้เวียนเกิดเวียนตายเนี่ย นั่นคุณของพระธรรมนี่ก็ มีอยู่มากมายเหมือนกัน ว่าโดยสรุปก็6อย่างอย่างที่เราสวดกันนั่นแหละ นั้นเวลาเราสวดเลยเราก็อย่าสวดแค่เป็นนกแก้วนกขุนทอง ให้ระลึกถึงนะเป็นธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว นะตรัสไว้ถูกตรัสไว้ตรงตรัสไว้สมควรแล้ว นะเป็นสิ่งที่ น้อมเข้ามาใส่ตัว เอามาสอนตัวเอง แล้วก็รู้ได้เฉพาะตนนี่แหละ ธรรมะเนี่ยมันอยู่ข้างในของเรา อยู่ที่กายที่ใจของเรานี่ ถ้าเราระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ ในขณะนั้นเนี่ยเราก็มีพระธรรมคุ้มครองใจเรา ในขณะเดียวกันพระสงฆ์เองก็เกิดขึ้นที่กายที่ใจเรา ไม่ได้ไปเกิดขึ้นที่อื่น แม้ว่าในการระลึกถึงคุณของพระสงฆ์นั้นเราจะ ระลึกถึงพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติ นะ ตรงปฏิบัติ เพื่อรู้ธรรมปฏิบัติสมควรก็ตาม นะแต่ว่าถ้าเราปฏิบัติดีปฏิบัติ ตรงปฏิบัติสมควร เราก็สามารถที่จะเป็นพระสงฆ์ได้ในความหมายนี้ ไม่ใช่แค่โกนผมห่มผ้าเหลือง ที่เป็นรูปแบบยูนิฟอร์ม อันนั้นหลักของศาสนาเราก็คือเรื่องของนี่แหละ การศึกษาเราเรียนภาคเพียรปฏิบัติ แล้วก็สัมผัสผล ในการที่ มีเครื่องที่มันคอยคุ้มครองใจ ไม่ให้จิตใจเราหลงไหลจมจ่อมไปกับ ความทุกข์ที่มันเกิดขึ้น ทุกข์จากชาติจากชราจากความพลัดพรากจากความอยากจากกิเลสตัณหาอะไรต่างๆ ที่มันประเดประดังเข้ามา ล้วนแล้วแต่ว่าเป็นข้าศึก ในทุกวันทุกวันเนี่ยเราก็จะ เจอข้าศึกอย่างนี้แหละ นะแล้วมันก็มาหลายมุมนะ ยิ่งทุกวันนี้เนี่ยโอ้ก็ยิ่งมาเยอะแยะเลย มันแทรกสอดมา ตามการดำเนินชีวิตของคนเรา ในจะต้องหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง คนก็เบียดเบียนแข่งแย่งแข่งขันกัน เอารัดเอาเปรียบกันอย่างนี้ และความเห็นแก่ตัวมากขึ้น นะโลกเรามันก็ ร้อนมากขึ้น เพราะความเห็นแก่ตัวนั่นแหละ บางทีก็ถูกเผาด้วยไฟราคะบ้าง ไฟโทสะบ้างไฟโมหะบ้างอย่างนี้ อันนั้นนี่ไฟอย่างเงี้ยมันเป็นไฟที่เราจะต้องดับ นะ งั้นถ้าเรามีคุณอย่างนี้แล้วมีคุณของพระรัตนตรัยอย่างเนี้ย เป็นเครื่องคุ้มครองใจเรานี่ มันก็จะปลอดภัย นะปลอดจากภัย ที่มันจะมาแผ่วพานเรา งั้นแล้วนี่ การจะทำอะไรเราก็ทำไปเถอะนะ มีกรรมฐานมีบทพิจารณาบทไหนเราก็ทำฝึกฝนไป นะใครใคร่เรียนเรียนใครใคร่ปฏิบัติปฏิบัติ นะ เรียนเกี่ยวกับเรื่อง นำไปปฏิบัตินี่แหละ อย่างเรียนพระอภิธรรมอย่างนี้นะ ก็เรียนเรื่องของหลักของปรมัตถ์นะไหม ก็เป็นหลักธรรม ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้ โปรดพุทธมารดา อยู่ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ย ทำไมถึงเทศเรื่องละเอียดเรื่องฟังยาก ที่จริงก็ถูกตามจิตตามภูมิของเทวดาเขานั่นแหละ เพราะว่าเทวดาเขาเป็นคนที่ สุขุมารชาติเป็นคนที่มีความสุขุม นะนุ่มลึกเป็นผู้ที่ฉลาด กว่าที่เขาจะ ประพฤติกุศลกรรมบท10นะ ขึ้นไปเป็นเทวดาได้ เขาก็ผ่านการทดลองฝึกฝนตัวเอง แต่เทวดาแต่ก่อนเขาก็เป็นเหมือนเรานี่แหละ อย่างถ้าเราไปอ่านประวัติไปดูประวัติของพระอินทร์อย่างนี้ บำเพ็ญวัตบท7ประการอยู่ตลอดชีวิตนะ มีชื่อหลายชื่อมาก นะ ทำความดีนะพูดง่ายๆว่าเขาทำความดี สมัยที่เกิดเป็นมัคคมานพนะโอ้ไป ทำทางทำศาลา ขุดน้ำบ่อก่อศาลา นะ สร้างสวนดอกไม้นะสร้างสระน้ำอะไรให้เขา ทำงานเป็นจิตอาสา ก็อาจจะได้โดยตำแหน่งพระอินทร์นี่นะ แล้วก็มีหมู่เทพหมู่อะไรมากมายคือเขาทำความดีมาจนชินแล้ว งั้นจิตใจก็เลยละเอียดสุขุม นั้นการได้ฟังธรรมะที่สุขุมเนี่ยก็นั่นแหละก็อยู่ตามภูมิจิตภูมิธรรม นั้นพระพิธรรมเนี่ยที่เรียนเนี่ยเราก็เรียนเรื่องนี้แหละเรื่องจิต เจตสิกรูปนิพพาน นะจิตเป็นธรรมชาติที่รู้อารมณ์ ทำหน้าที่ในการเป็นใหญ่เป็นประธาน นะทำหน้าที่ในการทำสิ่งที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตนี่ ให้วิจิตรพิสดาร ส่วนเจตสิกก็อาศัยจิตเกิดเกิดพร้อมจิตดับพร้อมจิต เหมือนลูกศิษย์กับครูอย่างนี้นะ ถ้าไม่มี ลูกศิษย์ก็ไม่มีครู ถ้าไม่มีครูก็ไม่มีลูกศิษย์ เจตสิกสิ่งที่มันประกอบจิตนี่ก็ตาม ก็เหมือนศิษย์กับครูมันก็ไปด้วยกัน นะจิตก็อย่างหนึ่งส่วนประกอบของจิต ที่เรียกว่าเจตสิกก็อย่างหนึ่ง ก็เรียนเรื่องรูป นะรูป28นะ มหาภูตรูป4อวินิโภครูปส่วนประกอบต่างๆก็เรียนเรื่องนี้นะ ก็เรียนเรื่องนิพพานก็เป็นปฏิเวท นะเป็นนิวรณะนะเป็นสภาวะที่มันปลอดจากตัณหาเห็นไหม แล้วก็เรียนเรื่องนี้กันเรียนเรื่องที่มัน สุขุมนี่เหมือนกัน นะอันนั้นนี่ กรรมอย่างหยาบกรรมอย่างกลางกรรมอย่างละเอียด มันก็มีของมัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งกรรมดีแล้วก็กรรมไม่ดี กุศลธรรมาอกุศลธรรมา อัพยากตาธรรมา ธรรมที่เป็นกุศลมีผลกับความสุขธรรมที่เป็นอกุศลมีผลกับความทุกข์ นะธรรมที่เป็นกลางๆไม่ทั้งเป็นทั้งกุศลและอกุศลอย่างนี้ แล้วก็เรียนเรื่องนี้แหละกันนะ อันนั้นเราจะทำยังไงให้ใจเรามันผูกอยู่กับกุศลใช่ไหม ถึงว่าการที่เราระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยอย่างนี้ นะก็แสดงว่าใจเรามันอยู่กับกุศล พอมันอยู่กับกุศลนี่มันก็ไม่ตกไปสู่อบาย ไม่ตกไปสู่ความ ทุกข์นะ นั้นอบายคือคำว่ามันไม่สบาย ถ้าใจเราโกรธคนอื่นนี่แน่นอนละเรากำลังตกอบายมันไม่สบาย ถ้าเราโลภเนี่ยเหมือนกันเราก็ไม่สบายตอนนั้นเพราะว่าถูกบีบคั้น ด้วยความอยาก หรือว่าปล่อยจิตให้มันหลงหลงลืมลืมไป เบอเบอเออเออไปวันๆนั้นก็ไม่สบาย นะกำลังถูกบีบคั้นด้วยโมหะอยู่ใช่ไหม อันนี้คือการเรียนรู้ ภาคปฏิบัติ นะส่วนภาคปริยัติเราก็เรียนเป็นหนังสือนั่นแหละอาจจะมีท่องบ้างทำความเข้าใจบ้าง มันก็ค่อยๆเกิดความชัดเจนเข้ามานะเรียนทั้งสภาวะภายในบางทีเราก็อาจจะไม่รู้ชื่อมัน แต่พอเราได้ปฏิบัติแล้วก็ไปเรียนเพิ่มแล้วก็รู้ชื่อมันทีนี้สภาวะภายนอก ก็สามารถที่จะนำมาตรวจได้มาตรวจสอบได้ นะเอามาให้มันเห็นแจ้งขึ้นมาได้ นั่นมีประโยชน์นะ มีประโยชน์ทั้งสองส่วนนั่นแหละ ถ้าใครทำได้ทั้งสองอย่างก็ดีมากนะ ถ้าใครทำไม่ได้ก็เรียนรู้อย่างใดอย่างหนึ่งไป ปฏิบัติไปดูกายดูใจตัวเองไป หรือว่าใครกำลังเรียนอย่างเดียวไม่ปฏิบัติก็เรียนให้มันจบ แล้วก็ปฏิบัติเท่านั้นแหละ อย่าให้มันเป็นปริยัติงูพิษนะ อันนั้นนี่มันสำคัญอย่างนี้ ในเรื่องการรักษา กายวาจาใจนะ ในการที่เราจะมีคุณเครื่องเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว ให้ใจของเรามันไม่ตกหลงจมไปสู่ ความทุกข์ไปสู่อารมณ์ต่างๆดังนั้นก็ให้พวกเรานั้นขวนขวาย ในการที่เป็นคนขยันเป็นคนตั้งใจ ให้มีความขยันมีความตั้งใจมุมานะขึ้นมา สิ่งเหล่านี้มันเป็นคุณงามความดีให้กับชีวิตเรา มันไม่เป็น ของคนอื่นเป็นสมบัติเรา เราอยากอิ่มเราก็ต้องทานข้าวเอง เราไม่ให้ใครสามารถที่จะมาเสกให้เราอิ่มได้เหมือนกัน ธรรมะนี่ก็ลงมือปฏิบัติเราจึงจะได้สัมผัสผลเอง ถ้าเราแค่ฟังอย่างเดียวแค่คิดอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ลงมือปฏิบัติละ นะมันก็ไม่สามารถที่จะได้รับรสของธรรมได้ ดังนั้นก็เรียนรู้นะศึกษาดูมันไปนะ เดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน